ครับพี่ของพี่นี่ เช็คตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อเช้าก็เช็คเอ่อมานานแล้วล่ะเป็นชั่วโมงแล้วนะค่อนข้างมั่นใจว่าเครื่องพี่มันปกตินะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ที่พี่สงสัยว่ามีปัญหาก็คือ ช่องนี้เนาะ กลางแหลมเนี่ย Channel L เนี่ยครับ Channel L เนี่ยนะ นี่นะ อ่าเดี๋ยวไปเปิดเทียบกับ Channel R นะครับ อ่า Channel นี้เลยเนาะข้างหลังนี่ นี่นะครับ เปิดอยู่เนาะ สายเส้นเดียวกันอ่าฝั่งเดียวกัน นะเสียงเดียวกันเลยเห็นปะ ปกติเลยนะพี่ไม่มีปัญหาเนี่ยเสียงอะ แล้วก็เช็คให้ทั้งหมดแล้วโอเคเลยนะ ไม่ไม่มีปัญหาแล้วก็ไฟเลี้ยงอะไรปกติอะไรโอเคเนี่ยอะไรไม่มีเสียไม่มีเสื่อมเครื่องยังใหม่อยู่นะครับ เนี่ยครับพี่ นี่นะครับพี่ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับพี่ไม่ไม่มีปัญหาปกติดีครับพี่ อ่า เดี๋ยววันนี้ประกอบแล้วก็เดี๋ยวคุยกันต่อในไลน์ครับเดี๋ยวไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวส่งให้เสียแต่ค่าส่งอย่างเดียวนะครับ